ในเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพกันบ้างนะคะ แก๊งหลอกเช่ารถค่ะ ก็ยังคงเหิมเกริมนะคะ ส่งผู้หญิงไปหลอกเช่ารถจากเต็นท์รถเช่าของ ว่าที่ผู้สมัครสจในหาดใหญ่นะคะ ก่อนนำไปจำนำเถื่อนค่ะ นายศักดิ์ชายแสงเพชรนะคะ เจ้าของกิจการรถเช่าหาดใหญ่ลานโพสนามบินนานาชาติหาดใหญ่ ตั้งอยู่ริมถนนสนามบินนานาชาติหาดใหญ่รบบุรีราเมศค่ะตำบลคลองหลาอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลานะคะ พร้อมกับทนายความเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ เพื่อดำเนินคดีกับนางสาวพร อนงนาคผจญอายุ 37 ปีค่ะ ชาวตำบลท่าศาลาอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ หลอกเช่ารถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวทะเบียน งองูจอจาน 9463 สงขลาไปจำนำเถื่อน และตอนนี้ค่ะ รถก็หายไปไม่สามารถติดตามคืนมาได้ เพราะถูกถอด GPS ออกนะคะ และพฤติกรรมเคสนี้ค่ะ เป็นรูปแบบเดียวกับแก๊งหลอกเช่ารถที่เคยหลอกเช่ารถจากผู้ประกอบการรถเช่า ในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่นับ 100 คันไปจำนำซึ่งตัวการใหญ่ก็ถูกตำรวจจับกุมไปแล้วยกทีมค่ะ
ล่าสุดค่ะทางด้านของนายศักดิ์ชายได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกับนางสาวพรอนงค์เพื่อทวงถามเรื่องรถ โดยนางสาวพรอนงค์ปฏิเสธเสียงแข็งค่ะว่าไม่ได้เป็นคนเอารถไปจำนำและถูกหลอกมาให้จำนำรถอีกที โดยแฟนเก่าชื่อว่านายเปาซึ่งตนเองเป็นหนี้อยู่ 200,000 ใช้มาให้เช่ารถเต็นท์ค่ะรถเช่าให้ขับไปส่งแฟนเก่าในพื้นที่ของอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งนี้ก็พร้อมที่จะเข้าพบพนักงานสอบสวนหากมีหมายเรียกนะคะทางด้านของนายศักดิ์ชัยค่ะก็บอกว่าพฤติกรรมดังกล่าวตั้งแต่ต้นจนจบนี่ค่ะคือรูปแบบของแก๊งหลอกเช่ารถให้ไปจำนำเหมือนกับที่เคยโดนมาก่อนหน้านี้นะคะซึ่งเคสนี้ค่ะก็ได้มีการตั้งรางวัลนำจับ 30,000 บาทให้กับผู้ที่แจ้งเบาะแสในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ